ไอ้เจ้าแก่เนี่ยระวังหนุนสาวทองมากจังนะฮะเห็นไหมครับเอาหนังสิสาวใเห็นเปล่าันบล่งหนุนกูที่โว่ล้รวังหุนย่างแล้วฮั่งยงันบล่งหนออกนี่สาวท้ายอแล้วไปจะได้ไห่ต์ดินไต์นนี่ก็ใช้ผืน What ไไปเลยรถจะไปชิแล oh ้วอะรนี hey. ่โบแล้วไปบแล้ว no บูส no ่งเนก้มกเห็นแล้วนีโอ้ได้เลยไปนี่ยจะไรของรถไปเอวบซาวหปทาให้รถเจาะรียบรนจะไปเอบาซาวแหี่แฝอยก้อนที่จะไรก่อนอนี่ฮัทเราปะกี้ยังแล้ีไดลโอ้หอยมันจะไหอได้มอ่โอ้โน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  เดินเดินเดินแล้วบอลนเนเตะแล้วรบนโอโหโน่นโนโน่โน่นดนตนตดน้วหนาบกนโอ้เป็นไรต้าจ่ะเป็นไรนอนบช่างตักีตารู้ใช่ว่าแปรงหลดแปงหลดไว้าวไวบ่แปงหลดแปงหลาเนไร้ไหนปะเทา้ไว้บอกเน็นไก็ไปนอนมาโแม่นไ่้กีตารผู้นี่นยังเลยนอนจุลีดหอยชัคุ้มตาโอ้ย เอานีไรน่องเอ้ยต่อไปคอยเนอกั้นนะเออ้ยตายแล้องอองหาอองอออยตั้งใจเลยเจตนาอองเอ้ยอุ้ยอองเอ้ยอองมาอ้ยตั้งใจเจตนาอองเอ้ยออง เฮมอมอมอมมไปไนนะบ้าวไปหนมะบ้าวไปนเฮ้้ยไปไปไปหนจดเมึงมาดูว่าโอ้เหตุที่มกันตกอนมสีบมดบ้าเอาตอนไปนเแกกั้นเหอโว้ยตางมอที่เคยเป็นงูถูกงมอาแี

คนเจ็บเนี่ยยังหันมแป้งนี่ตายเนี่เบิ่งในไรข้าเบื้องใหมอเขาหน่บรร้อทิมตัน้ำมองเขาหันมาเบิ้งงลดคนเจ็บนี่สำคัญที่สุดคนเจ็บมาเบิ่งมาเบิ่งโอ้ยตายแล้วมอเขาู้บนี่ตูเอาแล้วแล้วนึงตาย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 ตา

अब दूर तुझसे जाना नहीं जो तू मेरा हम दर्द है। जो तू मेरा हम दर्द है। What? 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 I love it when you call me Senorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is. One.